เทปูนสิเอาไปถอกบอนคุดลุมเนาะเทเพื่อเพื่ออีหยังนี่ไอ้เอื้อเทนเทเพื่อห้องพื้นมันห้องพื้นน้อพี่เนาะต่อไปเลยเปลืองแม่เนาะเปลืองปูนแม่เนี่ยเปลืองจะมันใด่มาตะพานสบายดีสบายดีเด้อพ่อน้องพี่เนาะไอเอื้อล้ว

มุมนี่ก็ประมาณนี้นะที่บอกอะไรนะพี่บอกว่าฉีดหายแลพี่อายกับบเรเกิด้น้อพี่น้องอะี้ปูนกันเลปูกัดเ้โงากระด้งมากจะหี้ยน้องพี่น้องตอนเชาอัปเดตให้พี่น้องเิ่เนาะ บืออื่นแม่หรือว่าปื่นเอาคู่บามาสวดป่เอาไอ้ใช่เดี๋ยวคู่สวนเอาอันนั้น่ะมีดินนะใส่แบบจะบเฮนน้องพี่เนาะแนวนี้ก็เป็นใส่มาตัวไอ้เบิ้ยืมใส่แน่เราสองน้าใส่ป่ะนี่ยืมใส่แนี่ยเราเป็นยังจ้าสองน้าใส่เละ Mắn, nào, nào, đọc, đó, à, nhau, đột, <laughs> mắt nạm bố vợ nó thì nó mắn chén phụt Phụng mày nó bị nó... con nhau, cười cửa bay lắm Cười bây Cửa ruột Thầy cho tìm Thầy tìm, chứ bà... Thầy ra hết đấy thì nó... Một nhà phụn cát khó đi nó

อันนี้ก็เทสและเราเนาะพี่น้องแหงแล่ะแหงเบิดสุรุมนะเทสเด็ก็สิเอาเอาเสาเนาะพี่น้องเอาเสามาต่างมืออื่นมืออื่นเพิ่นจะสูตรเนาะพี่น้องสูตรเฮ็ดเดสาข่ำเสาคุนเอาคู่บามามาสูตรมาสูตรเด็กก็แบบพาบส่สนะูตรบ่ละอีกเนาะต้องสูตรเฮ็ดเสาข่ำเสาคุน เดี๋ยววัดสุรุมเด่ะน้องตายกาับสีพัทายบรรยากาศแถวทงหน้าเนาะพี่นนอะให้เบิ่งเขาเขาที่บ้านเขาที่ข้าเจ้า เห็ดหน้าป no, no? ังเนาะซุ้มนี่กะเป็นเขาเขาจะบานเอาเนะพี่น้องลงมาขัาหน้ามาเบิ่งเขาไม่ไม่นูกลายอยู่ย่ามบาแล็งบรรยากาศดีขนาดพี่น้องเลยน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำเพิ่นจูบมากเนาะจูบน้ำ จ่มน้ำน้องจ่มน้ำน้องมาใส่กรับเนานะบารยาวกาเท้าทงหน้าเย็นมีน่ีนุกมีอันันบินได้เี่ยหนูตายสิมาถ่ายเบ่งข้อข้อคิดเปิจูบนะมาใส่เนาะมีพี่้องมีพน,นข้อนะ พุทธเอาเลยเดียวสมบูรณ์นะยเย็นขนาดบรรยากาศแถวทุ่งนะอันนี้กระสิเป็นแบบเขาลำเนาะลำเน่าเนี่ยแม่เพื่อนเป้งหน้าหนุ่มกระสิเป้งแน่วหนิงามขนาดเขา เสียงกบเสียงหอกเออเสียงกบเสียงเกียดหอกได้หรอตตาจดอม,มาเสียงกบเสียงหอกลำแน่บ้านแน่แบบซุ้มเพิ่นบ้านเนี่ยนี่ก็สิสามเอาเนาะเขาวันบ่งามไปได้กับสามเน่เขาเอิญน้องหัดดิน้องบ้นนี่ Mới nhé ảnh cốp nhé kia cả lại đây Khen lại vào cái đai này Quảng á Bé bà dết cả đá đâu Đó Anh hình cái gì bên theo Mua bạn đó vì nó มีเสียงกบเสียงเขียดท้องพราะว่ายแง้มแงมแดงเนาะย่างนี้เนี่ยหนองเต่าใช่ฮะกล่องสะใยเบิ่งนะหมู่บ้านน้องเต่าเองเนาะพี่น้องอยากมาเที่ยวกะมาไหนเด้อ กบเขียตาขนาดได้พี่น้องเท่น่าเสแสรก็จะเอิอนหน้าปังคนาดเนี้ยน้องพี่น้องแต่ว่ามานน้องตาเอิอนหน้าแสงพุ้นปีหนึ่งนี่เท่าน้าปังนี่ใช่เขาบอกได้ร้ายหน้าแสงพี่น้อง อย่างเท้าทงน่ะอันเย็นขนาดเขาจะเห็นน่ะเสนเขาจะอ้อมหัวเนาะถ้าบวกอ้อมหัวนี่งัวมันสีขาวมากินเบิร์ดโดยเด่เพราะว่าหน้ามีนเขาจะเป็นหน้าเขาจะปล่อยงูอันาะพี่น้อง สองมัดกับจิตตีเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่ใส่มือจับมาได้ใส่ขาต่างกล่องนาพี่น้องขาต่างกล่องฮกเออคันเทนาอะนี่ตระหาสุ่มดำนี่หล่ล้านกว่าบ้าทแน่นาะสุ่มเขาที่ดำนี่สิได้ได้กว่าเขาบ้านนะพี่น้องเพราะว่า แล้วมันมันได้หลายส่วนบ้านบ้านกับโตเกิดโตเบเกิลท่านน่ะคือเห็นดิในน้องพี่น้องเหี้ยบก็เจาะสามน้ามันเกิดสิไรมั้งบุไดกันได้หน้ามันก็อันนั้นเปลี่ยนก็เอาแต่ละมือเพราะว่าถ้าผู้หนึ่งเอากับผู้หนึ่งสิบบุไดแล้่น้อง นี่ก็เขาบ้านเลยสีสามเน่เนาะ เหยื่อบ่อนเฮ็ดกระบอลบมเฮ็ดเนาะเพราะว่าบ่อนนี้น้มโบเถึงเนาะพี่เนาะเนี่ยตัวนี้ปะหนามถึงเนี่ยเขาเมื่อไหร่ก็จะเป็นท้าเมื่อโมบ้านน้องตายเนาะหู้หนุกกระไรขนาดตอนนี้แกะสิมเได้เนาะพี่น้อง กคสิะคำเนี้ยน้องตายกรสิขอโตไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาน้องตายสิมเมื่อบ้านเนาะคลิปหนาพอกันใหม่เด้อสําหรับคลินี้ท่านถือใจกะอย่าลืมกดอตไหกลก๊อแซน้องตายเด้อพี่น้องพอกันคลิปหนาเนาะสําหรับคลิปนี้ก็ขอโตไปก่อนเด้อบ๊ายบาย